สวัสดีครับ อยู่บ้านโน้ตอีกแล้ว ช่วงนี้ต้องมาอาศัยถ่ายบ้านเพื่อนเพราะว่าไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วไปบ้านใครก็ไม่ได้ นี่ โน้ตก็ยังคงสะสมตออยู่นะครับ เดี๋ยวใช้ว่าสะสมเลยนะว่าปลูกปลูกใช้เองไหม
ใช้เอง
ปลูกใช้เอง
ใช้เองยังไม่ค่อยจะพอเลย โอ้โห
คนเขาไม่รู้ว่าบางทีแบบให้เห็นมีเยอะแยะอย่างนี้ไม่พอได้ไง มันไม่พอจริงๆ
ไม่พอเพราะว่ามันใช้เวลา
อืม
มันไม่ได้แบบว่า
แล้วก็วันเนี้ยมารับตอ seedling ของโน้ตที่โละออกโน้ตโน้ตจะไม่ปลูก seedling แล้วใช่ไหมเลิกใช้แล้วใช่ไหม
ว่าจะไม่ใช้ละ
ว่าจะไม่ใช้แล้วนี่เรา
รำคาญหนาม
รำคาญหนามครับนี่ ก็เซตนี้เดี๋ยวนัดรับไปดูแลต่อ จริงๆก็เอาไปให้เด็กๆหัดกราฟเล่นแหละ แล้วก็อาจจะเอาไปบริจาคให้ศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรีให้เขาไปปลูกริมรั้วอะไรเงี้ย
มันมีพวกที่แบบ
เผื่อว่าจะมีอาชีพ
โดนกินไปแต่ว่ามันใช้เป็นแม่พันธุ์ได้
อ๋อได้แหละพวกนี้ก็เอาไปจิ้มจิ้มไว้แหละ เอาวางไว้ก่อน
นี่แหละ
นี่
น่าจะครบ
นี่มีหมดนะตอญี่ปุ่น ตอลูกผสมนี่ตอบู ท่อนเท่าแขนเลยนี่ <laughs> ไออ่างนี้เมื่อก่อนใช้เลี้ยงไส้เดือนใช่ไหม
ตอนแรกใช่เริ่มแรกเอามาเลี้ยงเต่าก่อน
เดี๋ยวนะ เวลาเรากราฟตอบลูอะครับเรายอดมันอะที่เหลืออยู่ใช่ไหม โน้ตมันเอามากราฟบนตอสามเหลี่ยม ปรากฏว่าส่งดีมากเลยนี่ตัดไปใช้แล้วหนึ่งรอบมาไม่ทัน ยอดสวยใช่ไหมโน้ต
อะไรอย่างฮะ
ยอดสวยใช่ไหม
สวย
ไอตอบูที่อยู่บนตอสามเหลี่ยมอะ
สวยมากด้วย
สวยมากด้วยนะ
โตเร็วมากด้วย
โตเร็วมากด้วยนี่ ก็ปกติเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะพอกราฟเสร็จแล้วก็เอาวางไว้มันขึ้นก็ขึ้น เออ ทีนี้เออไปปักไปกราฟต่อมันสามเหลี่ยมโตดี นี่ได้ยัน ได้ยันตัวลิทิโลเลยนะนี่เห็นไหม ใหญ่ซะ ตอนนี้คุณโน้ตกำลังจะลงไม้อะไรครับเนี่ย
ลงเนี่ยแหละไอแอสโตกราฟเนี่ยแหละ
ไอโตกราฟไอโตกราฟ นี่นะผมว่ากว่าคลิปจะออกก็คงขายไปหมดแล้วแหละ
อืมอยู่ข้างใน
อ๋อมีเยอะนี่ว่า นี่นี่นี่
สิบเจ็ดรายการอะแค่ถ่ายรูปก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เนี่ยสิบเจ็ดรายการนะก็ไปรอเอฟกันเอานะ มีไอคิดคิดข้างในนั่นก็ขายด้วยเหรอ
อะไรนะ
คิดข้างในนี่ขายด้วยเหรอ
เออมีคนซื้อก็ขายอ่ะ
นี่ไงคลิปเอาไหม ขายเลยนี่ ลองติดตามกันดูนะครับ เฮ้ยไหนๆมาแล้วต้องขอชม ต้นล่าสุดหน่อย
ต้นอะไร
ของดีมักจะอยู่ข้างในนี่เห็นเลยนี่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  นี่ต้นนี้ มันลงโพสต์นะตาร้อนเผาเลยเนี่ยต้นนี้ อืม อ๋อแล้วส่วน อีกต้นหนึ่งอยู่อยู่บ้านแม่ใช่ปะ
ส่วนมากอยู่บ้านแม่
เออถึงว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีเหลือแล้ว
ตอนนี้ไม่ค่อยสวนละ
เดี๋ยวนี้มีแม่เป็นคนเพาะเป็นคนเพาะเมล็ดแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวนี้แม่แดงก็ผสมพันธุ์เองแล้วนะ เอาเลนต้าเหลืออยู่บ้านนี้แค่นี้เอง ที่เหลือไปอยู่นู่นหมดแล้ว โคตรเจ๋งอ่ะแม่แดงได้ของขวัญพี่ตูนด้วยอ่ะ นายโน้ต
หืม
แม่แดงได้ของขวัญพี่ตูนด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เออไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
เพื่อนบ้านไงเพื่อนบ้าน
ใช่แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเอามาให้เมื่อไหร่ยังไง
อืม นี่เม็ดโลโฟ
เออ เอาไปเลี้ยงบ้างไหม
อย่างอย่างตอนนี้ทำ ซื้อเม็ดเดฟคาวาอี้มาเนี่ยแหละ เก้าพันเมล็ดกับเม็ดของ พี่ปิ๊บอีกสามชุดยังพอไม่หมดเลย
อืม
นี่นะนี่เลี้ยงตอก็แช่น้ำเลยครับ เอากราฟบนตอสามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วเอาสามเหลี่ยมอ่ะแช่น้ำไปเลยโตไว้ นี่นะยอดพุ่งดีสวยงามอลาม มาเที่ยวนี้ไม้เหลือน้อยเพราะว่าย้ายไปอีกบ้านหนึ่งหมดแล้ว โน้ตอันนี้มีเพี้ย
ใช่กองนั้นน่ะมีเพี้ยหมดเลย
นี่นี่เมื่อก่อนผมก็เคย นี่นะไปดูได้ผมทำไว้คลิปหนึ่ง เอายาลงขัดซะ กลับมาสวยแล้ว นี่นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแท็กหายนะ จิ้มมันไปเลย แล้วมันอย่างนี้มัน work ไหมวะ ต้นมันไม่เน่าใช่ไหม
เออ ไม่เน่ายังไม่เคยเจอเน่าเลย
ยังไม่เคยเจอเน่าด้วยนะ ใครที่ graft แล้วไม่รู้ว่าหน่อเนี่ย มาจากต้นไหน graft เมื่อไหร่ จิ้มเลยครับนี่โน้ตทำให้ดูแล้ว ใช้ได้ดีนะ แผลไม่เน่าด้วย นี่ครับ สงสัยหมดแล้วสงสัยวันหลังต้องไปบ้านแม่แล้ว นี่นะครับ สภาพคนเลี้ยงกระบองเพชรตอนก่อนลงโพสต์ขายก็จะประมาณนี้แหละ ถ่ายยังไงให้สวยนี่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  วางเลย วางเลย นี่ต้นไม้กับไม้บรรทัด เห็นคร่าวๆประมาณนี้แหละ
เออเขาเรียกประหยัดเวลา
ใช่ ง่ายดี
<laughs>
เอ้ยโน้ต อันนี้สอง ไอกระถางรวมนี่อะไรวะเนี่ย ใช่ไอเก่งแอปเปิลปะ อันเนี้ย
เก่งใช่แต่ไม่รู้เก่งอะไรบ้าง
นี่ไงคอชชูตัวนี้ได้ของพี่อะไรนะ ที่มาผสมให้อ่ะ
พี่พล
พี่พลเหรอ แล้วอ๋ออีกสองต้นก็เลยยังไม่บาน บานอยู่ต้นเดียว นี่ ขับปุดแฝด นี่ แกงแอสโตนะครับ พอเอาออกจาก เพื่อเพาะเมล็ดนะก็มาแยกจิ้มแบบนี้ มือหลังกันเลยทีเดียว อ่ะ นี่ปลาดาวว้าว ดอกมาแล้ว ดอกมาอีกแล้ว ถังเงินถังทอง มาหมดแล้ว วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านโน้นนะครับ เอา ต่อไปดูแลต่อ ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับกับ Nutty จะพาไป สวัสดีครับ
หนอนต่ำ